คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
เพลงพรายกลร้ายกลรัก บทเรียนที่ 4 นิ่งเป็นจับขยับเป็นจูบ ชีวิตนักศึกษาในรั้วมหาลัยเผลอแป๊บเดียวก็ผ่านมาเป็นเดือนเสียแล้ว ตั้งแต่วันที่มีพิธีบายศรี ผมกับพี่พลายก็ยังแอบเจอกันอยู่เสมอ ยิ่งเรื่องความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ยิ่งแล้วใหญ่ มันไม่ได้ดีขึ้นหรือแย่ลงเลย พี่พลายพร้อมจะมีอะไรกับผมตลอดเวลาที่อยู่กันสองคน แต่พอเป็นต่อหน้าคนอื่นบางครั้งก็กลับทำเป็นไม่รู้จักผมเลยเสียอย่างนั้น ที่ติดใจที่สุดก็คือคำพูดของพี่พลายที่บอกว่า ไม่ต้องมาชอบเพราะความสงสาร มันหมายความว่ายังไงนะ วันนั้นคือที่อยู่หลังร้านเหล้า ผมเลยถามหินเกี่ยวกับคำพูดนี้ให้ไอ้หิน ไอ้หินก็ไม่ได้ตอบอะไรที่พอจะเป็นรูปธรรมหรอกครับ มันแค่ตอบตามความรู้สึกของตัวเองเท่านั้น งั้นมึงก็ลองพยายามทำให้เขามีความสุขไปเรื่อยๆดูสิ ค่อยๆทำไป มึงอาจจะต้องมีบาดแผลบ้างในบางครั้ง อาจจะมีบ้างที่ความสุขของเขาทำให้มึงเจ็บปวด แต่ถ้ามึงรักเขาจริงๆ มึงจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่านะ คำพูดของไอ้หินเหมือนเป็นเครื่องตอกย้ำที่ทำให้ผมรู้ว่าตัวเองจะทำอะไร และจะรักษาสิ่งที่ผมรักได้ยังไง ผมไม่ได้ต้องการรีบร้อนอยากเอาพี่พลายมาเป็นเจ้าของ ผมอยากจะให้พี่พลายรู้สึกชอบผมด้วยหัวใจของตัวเองมากกว่า แค่ความรู้สึกใกล้ชิดหรือการที่ผมทำดีด้วย ทุกวันในตอนเช้า ผมมักจะมาแอบเฝ้ามองพี่พลายที่ตึกเล็กเสมอ ภาคเรียนของพี่พลายถูกแยกออกมาจากตึกใหญ่ เนื่องจากเนื้อหาที่เรียนค่อนข้างพิเศษ และบางครั้งก็ต้องไปเรียนที่ตึกแพทยศาสตร์ แค่ได้เห็นหน้าก็มีความสุขขนาดนี้แล้ว แต่จะดีกว่านี้ ถ้าไอพี่พลายมันมีผู้ชายเปลี่ยนหน้ามาส่งทุกวันขนาดนี้ มีทุกคณะทุกภาคเลยเว้ย30 วัน 30 คนแบบเนี้ย กูเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะ ไอหิน ที่มึงบอกว่าความสุขของพี่พลายอาจจะทำให้กูมีบาดแผลได้บางครั้ง ตอนนี้กูเหวอะหวะไปหมดแล้ว ในเมื่อเป็นคนดีแล้วมันไม่ได้หัวใจ ผมก็ลองใช้วิธีของไอ้เซฟสุดหล่อผู้เป็นตัวเต็งประกวดเฟชชี่ปีนี้อาจเป็นเพื่อนไอ้หินมันกับแนวคิดที่ว่า ดิ้นให้ตบตลบให้จูบ จัดเยียดความเป็นผัวไปจนกว่าจะถอนตัวไม่ขึ้น แต่ถ้าพี่พรายมันไม่อินไปกับผมเนี่ยสิ คือนรกเลยนะครับ กลัวมากว่าไอ้พี่พรายจะส่งคนมาเก็บผมแทน เผลอๆอาจจะถูกจับขึงพืช แล้วก็โดนพวกเด็กกล้ามโตถล่มไปประตูชัยเอาได้ ยิ่งชื่อเสียงพี่มันเจ้าคิดเจ้าแค้นซะด้วย ถึงแม้บางครั้งพี่มันจะมีรอยฟกช้ำมาบ้าง แต่พี่พลายมันก็ไม่ยอมบอกว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ดี พระพุทธเจ้าบอกไว้ว่าให้เดินทางสายกลางอย่าตึงเกินไปเหมือนไทเซฟ แล้วก็อย่าหย่อนเกินไปแบบไอ้หิน ที่น่าจะตกหลุมพรางของพี่รหัสผมไปเสียแล้วยังไงตอนนี้ดาวทองก็ยังเหลืออีกเพียบ เคยคิดเอาไว้ว่าจะเอาไว้ใช้เป็นไม้เด็ดให้พี่พรายมายอมผมแต่ไปไปมามาพี่พรายนั้นที่เครื่องติดก่อนตลอด ตั้งแต่หอบหัวใจช้ำๆกลับมา นั่งซุ้มหน้าภาคโต๊ะประจำของเหล่าเด็กวิศวะ ที่เอาไว้เหล่สาวต่างคณะที่ชอบมาวนเวียนดูหนุ่มๆอยู่ไม่ขาด เพลงมึงเป็นอะไรหรือเปล่า ก็เปล่าดิทำไมวะ หน้ากูมีอะไรหรอ ผมหันไปมองไอ้กราฟที่ยังนั่งเกาหัวจ้องมาที่ผม ก็ไม่หรอก กูเห็นมึงดูหงุดหงิดตั้งแต่เช้าเลยนะ ลองถามดู เผื่อพวกกูช่วยอะไรได้บ้างไง เพลงนี่มึงคงไม่ได้เครียดเรื่องประกวดดาวเดือนใช่ไหม ก้อยมันเงยหน้าจากการบ้าน ตอนนี้น่าจะบอกไว้ว่า ไอ้พูดเป็นหัวไรอย่าสลับการลอกก็คงไม่ผิด ไม่เครียดหรอก ยังไงกูก็ไม่ได้กะจะเอาชนะอยู่แล้วนี่ แถมไอ้พี่พายุมันก็ไม่ได้ว่าอะไรด้วย บอกให้ทำตัวสบายๆว่างก็ไปซ้อมเบื่อก็พัก พี่พายุเห็นมันดูเกรี้ยวกราดกับไอ้หินขนาดนั้น แต่พอเป็นกับผมมันคนละคนเลยครับ แสนดีไปอีก ผมเองก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ไอ้หินกับพี่พายุมันไปถึงขั้นไหนกันแล้ว แต่ถ้าดูจากการกระทำของพี่พายุมัน ที่คอยตามไอ้หินอยู่ห่างๆตลอดเวลา ก็เดาได้เลยว่าพี่มันโคตรรักไอ้หินเลยอ่ะ เสียอย่างเดียวคือเรื่องที่ในใจไอ้หินมันยังติดเรื่องพี่ยูอยู่ ไม่งั้นพี่รหัสผมคงรุกหนักมากกว่านี้แน่ๆ เฮ้ยว่าแต่พวกมันจะรีบลอกการบ้านทำไมวะ เขาให้ส่งวันมะรืนไม่ใช่หรือไง แล้ววันนี้ก็ต้องไปไล่หาชมรมเข้าด้วยนะ เห็นว่าตั้งแต่ปีเนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมบังคับไม่เข้าไม่จบนะ อย่างน้อยก็แค่มีรายชื่อในชมรมก็ได้ อ๋อนี่เอ๋ย มึงมันช่างไม่รู้ร้อนรู้หนาวเสียแล้ว อาจารย์จิตราคือโคตรของโคตรโหดเลยอะห้ามเล่นมือถือในคลาสเรียน ห้ามมาเข้าสาย ห้ามส่งงานช้ากว่าที่กำหนด ถือเป็นอาจารย์ประจำภาคตัวอย่างที่แท้จริง พวกมึงจะลอกกูกูก็ไม่ว่านะเว้ย แต่ช่วยตีโจทย์ให้แต่และทำความเข้าใจด้วย แคลคูลัสเบื้องต้นถึงจะไม่ยากมาก แต่ข้อสอบไม่มีปรนัยให้พวกมึงเดากากบาทนะเว้ย ต้องแสดงวิธีทำและเขียนคำตอบเองเท่านั้น โดยเฉพาะมึง ออดี้ บทประยุกต์ของทฤษฎีบีบอนุพันธ์และปฏิกิริยานุพันธ์ เทคนิคการ integrate เนี่ย มึงอ่อนสุดแล้วยังจะทำเป็นเล่นอีก พุทธมันเงยหน้าขึ้นจากนิยายอะไรสักอย่าง แล้วก็สวนไอ้ออดี้เหมือนทุกครั้ง เห็นแบบนี้ไอ้พุทธน่ะกับเพื่อนที่มันคิดว่าสนิทดันพูดคุยเก่งแต่พอมีสาวมาขอเบอร์ดันกลับอายม้วนเป็นลูกหมาเลย สรุปนะ เรื่องที่มันหงุดหงิดเนี่ย เป็นเรื่องของพี่พายใช่ไหม เฮ้ย เฮ้อ ทั้งผมและพุทธถือกับสะดุ้งตัวออกมาแทบจะพร้อมกัน เมื่อไอออดี้มาส่งยิ้มหวานมาให้ที่สำคัญนะ คนอื่นมันก็กำลังปลายสายตามองมาที่ผมทั้งคู่ มามึงรู้อะไร ก็รู้ว่ามึงแอบรักพี่พรายไง เพชรมาถอนหายใจแล้วก็ตอบออกมาแทนส่วนสองสาวก้อยกับวิวก็พยักหน้าเห็นด้วย มึงน่ะไม่เคยเก็บอาการอยู่เลยสักครั้งเวลาเจอพี่พลายน่ะทำไมพวกกูจะดูไม่ออกเพียงแต่ที่ไม่พูดเพราะกลัวมึงจะอายนั่นแหละและก็อีกอย่างนะมึงก็ไม่ได้เป็นเกย์เหมือนกับไอ้ตุ๊ดนี่มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เป็นตุ๊ดแล้วหนักหัวพ่อมึงเหรอ ออดี้มันบ่นแล้วตีไปที่แขนไอ้เพชรทีหนึ่ง ผ่านมาตั้งเป็นเดือนแล้วกูยังไม่เห็นมึงกับไอ้พี่พลายจะคืบหน้าไปไหนเลยวะ ที่มึงไปตามตื้อเขาทุกวันเนี่ยพี่มันไม่ใจอ่อนเลยหรือไงวะ นั่นน่ะสิตกกลางคืนทีไรพี่พายมันลากผมไปปล้ำเหมือนคนเก็บกดแต่พอตอนสว่างทำเหมือนกับคนไม่รู้จักกัน กูไม่รู้นะเว้ยว่าพี่พลายเขาคิดยังไงกับกูอะ บางครั้งเขาก็ทำเหมือนจะห่วงกูนะบางครั้งเขาก็ทำให้กูอดน้อยใจไม่ได้เหมือนกันไอ้ครับ เฮ้ยไอ้เพลงถ้ามึงจะเป็นแบบนี้ไม่มีทางที่มึงจะคว้าหัวใจพี่พลายได้เลย ทั้งที่มึงเองก็มีตัวช่วยที่สำคัญที่สุดอยู่ใกล้ๆตัวแท้ๆก้อยมันพ่นลมหายใจออกมาจากปากแล้วก็ทำหน้าหงุดหงิดใส่ผมเหมือนกับผมไม่รู้เลยอย่างนั้นแหละเฮ้ยพวกมึงหมายเขายังไงอะ คราวนี้ทุกคนมันเงยหน้ามาจ้องผมหมดเลยครับ ยกเว้นไอ้พุทธคนเดียวที่ทำเป็นเก็บหนังสือแล้วเตรียมจะลุกออกไป มับ นั่งลงเลยค่ะไอ้พุทธ ทำไมแกไม่ยอมบอกเพลงมันไปสักทีเล่าเรื่องแกกับพี่พลายนะ วิวมันดึงแขนพุทธให้นั่งลงที่เดิม เฮ้ยพวกมึงก็อย่าไปกดดันพุทธมันดิพุทธกับพี่พลายถึงจะเป็นพี่รหัสน้องรหัสกันแต่ไม่ใช่ว่ากูจะเอาเรื่องส่วนตัวไปทำให้เพื่อนลำบากใจนะเว้ยโอ้ยโง่เอ้ยโง่เอ้ยลำไยปัญญาอ่อนสมองหมา สารพัดคำสบถด่าออกจากปากจนผมเองก็งงไปหมด กูกับพี่พลายไม่ใช่แค่พี่รหัสน้องรหัสนะเพลง ขอโทษที่กูไม่ได้เล่าให้มึงฟังนะ คนที่มึงเจออยู่กับพี่พลายที่คาเฟ่หน้าตึกศิลปศาสตร์วันนั้นก็เป็นกูเอง พุทธมันช้อนตามองผมแบบรู้สึกผิด ผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์ของพุทธกับพี่พลายคืออะไรกันแน่แต่ผมเชื่อใจพุทธมันเคยบอกว่าจะช่วยผมเรื่องพี่พลายมันไม่มีทางหักหลังผมแน่ๆไม่เป็นไรพุทธกูไม่ได้โกรธอะไรมึงหรอกตลอดเดือนที่ผ่านมามึงเองก็ช่วยกูทุกอย่างถ้ามึงลำบากใจไม่อยากเล่าให้กูฟังก็ไม่ต้องเล่านะ ผมคงจะติดนิสัยของไอ้หินมาด้วยละมั้ง การคาดคั้นเอาคำตอบจากคนที่ไม่อยากพูดมันมีแต่จะสร้างบาดแผลให้กันซะเปล่าๆบางทีการไม่รู้อาจจะดีกว่า พุทธมันดูแปลกใจกับคำพูดของผมและยิ้มออกมา อันที่จริง กูก็ไม่ได้อยากจะปิดบังมึงหรอกนะเพลง แต่เป็นพี่พลายมากกว่าที่ผลักไสกูออกทั้งที่กูเป็นน้องอ่ะ ดวงตามาแดงขึ้นมานิดหน่อยเหมือนกำลังกลั้นน้ำตาจนผมเองก็ไม่สามารถถอดใจเอื้อมมือไปลูบแขนมัน เพลงตกลงมึงรู้หรือยังว่าพุทธกับพี่พลายเป็นอะไรกันน่ะคำถามของไอ้เพชร มันทำให้ผมได้แต่ส่ายหน้าออกมา มึงรู้ไหมว่าพี่พลายนามสกุลอะไร คราวนี้ก้อยมันถามย่าออกมาอีกครั้ง และเป็นผมเองที่ยังส่ายหน้าไม่รู้ กูกับพี่พลายนามสกุลเดียวกัน คราวนี้มึงเข้าใจแล้วหรือยัง ว่ามันหมายถึงอะไร เนอะน้องชายเหรอ เออ ก็อย่างที่กูเคยบอกไปนั่นแหละ ว่ากูมีพี่ชายอยู่คนหนึ่ง ถึงจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน แต่เราทั้งคู่ก็โตมาด้วยกัน ตั้งแต่พุทธมันหยุดชะงักไปพักหนึ่ง เรื่องระหว่างกูกับพี่พลายมันไม่ค่อยจะดีแบบที่พวกมึงคิดหรอกนะ เอาเป็นว่ามึงรอให้พี่กูเป็นคนเล่าเองก่อนดีกว่า แล้วกูค่อยเล่าให้มึงฟังว่าความจริงเป็นยังไง แต่คนที่มึงควรจะต้องกังวลตอนนี้ก็คือ คนที่ชื่อคิงมากกว่า มันเคยเป็นแฟนเก่าพี่พลายและทำร้ายพี่เขาสารพัดเลยนะ และที่สำคัญมันยังตามรังควานพี่พลายไม่เลิกด้วย เฮ้ยยังไงวะ เฮ้ย พวกตัวเสือทั้งหลายมารีบเอ่ยถามแทนผมอย่างพร้อมเพรียง ไอ้คิงเป็นพวกติดยาน่ะ เป็นมิจฉาชีพตัวร้ายที่มีชีวิตอยู่ด้วยการพนัน ข่มขู่ทำร้ายร่างกาย แต่มันเคยช่วยพี่พลายเอาไว้ เลยทำให้พี่เขาติดหนี้มัน และมันก็ยังแบล็กเมล์ด้วยความลับอะไรบางอย่างด้วย ถึงกูจะรู้ว่าพี่พายุกำลังจัดการเรื่องนี้อยู่ และพี่ป้องเองก็คอยปกป้องพี่พลายตอนนี้ก็เถอะ เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ ผมเองก็เพิ่งรู้ว่าพี่พลายจะมีปัญหาในชีวิตขนาดนี้ ทั้งเรื่องของที่บ้านกู และก็เรื่องของไอ้คิง เลยทำให้พี่พลายไม่ยอมเชื่อใจใครอีกเลย ถ้ามึงชอบพี่กูจริง มึงก็ต้องสัญญานะเพลง ว่าจะดูแลพี่กู และเอาความไว้วางใจของพี่พลายกลับคืนมาให้ได้ กูก็ไม่รู้นะว่าจะทำได้หรือเปล่านะพุทธ แต่กูสัญญาว่าจะพยายามนะ แค่มึงลองพยายามก็ดีมากแล้วล่ะ กูเชื่อว่ามึงทำได้แน่ๆ เพลง รอยยิ้มของไอ้พุทธปรากฏบนใบหน้า ตอนนี้คนอื่นก็ดูจะอึ้งกับสิ่งที่ได้ยิน แต่กลับไม่มีใครพูดอะไรออกมาสักคน นอกจากกำลังใจของเพื่อนในกลุ่มที่ยังคงลูบไปที่หลังของไอ้พุทธ งั้นพวกกูจะช่วยมึงเองไอ้เพลง ไอ้พุทธ เรื่องพี่พลายก็ต้องอยู่ที่ไอ้เพลงนั่นแหละ ว่ามันจะมั่นคงได้นานแค่ไหน ส่วนเรื่องพี่พลายโดนไอ้คนที่ชื่อคิงตามราวีนั่น กูจะลองคุยกับพ่อให้ก็แล้วกัน ว่าพอจะทำอะไรได้หรือเปล่า เพชรมันพูดขึ้นแล้วจับมือไปที่ก้อย ไม่ต้องไปทำหน้าสงสัยเลยพวกมึงอ่ะ พ่อเพชรมันเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจเชียวนะ ก้อยมันตอบออกมาแทน ขอบใจนะพวกมึง แต่เรื่องนี้กูว่านะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกพี่พายุจัดการกันเองก่อนดีกว่า แต่ถ้ามีปัญหาจริงๆ อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากพ่อของมึงอีกทีนะเพชร ไม่เป็นไรพจน์เพื่อนกันก็ต้องช่วยกันสิวะ แค่ให้พวกกูลอกการบ้านจนกว่าจะเรียนจบก็พอแล้ว โอ้ยโคตรเชี่ยไอ้ครับ <laughs> กูก็กล่าวไว้แล้วล่ะ ว่าพวกมึงจะต้องขอลอกการบ้านไปจนกว่าจะเรียนจบ <laughs> พูดจบพุทธมันก็หัวเราะออกมา น้อยครั้งที่จะเห็นมันสดใสได้ขนาดนี้ ปกติขี้อายจะตายไป แล้ววันเนี้ยมึงต้องไปซับประกวดดาวเดือนหรือเปล่าวะเพลง ไม่อะอาทิตย์นี้พี่ที่กองประกวดให้พวกกูฝึกซ้อมความสามารถพิเศษกันเอง ตอนนี้กูกับไอ้เซฟก็ไปฝึกกันที่โรงละครคณะศิลปกรรมแล้วอะอ๋อแล้วมึงล่ะไอ้พุทธ ออดี้พยักหน้าเข้าใจที่ผมพูด แล้วก็หันไปจ้องหน้าไอ้พุทธต่อ ตกลงมึงมันยังไงกันแน่อ่ะกูเห็นพวกมึงที่โรงเรียนกับวิชากับไอ้เกื้อหนุนภาคโยธาแล้วก็ไอ้กลอนภาคเครื่องกลแล้วก็ลูกมันอีกแถมมีพากันไปแดกไอติม4คนพ่อแม่ลูกด้วยโอ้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  พูดมาถึงกับอ้ำอึ้งอ้าปากพะงาบพะงาบเฮ้ย นี่มึงอย่าบอกนะว่ามึงก็ต้องอีกคนนะไอ้พุทธ ไอ้เชี่ยครับบางเรื่องรู้แล้วก็ยังเหยียบไว้ไม่ต้องพูดออกมาก็ได้ไหมมึงก็ได้อีกคนออดี้สุดแต่เรื่องของคนอื่นการบ้านมึงน่ะเอาให้เสร็จก่อนอย่าไปสนใจมันสองตัวเลยนะพุทธไม่ว่าแกจะชอบอะไรหรือจะเป็นยังไงพวกเราก็ไม่เปลี่ยนไปจากเดิมหรอกนะเห็นก้อยมันดันตัวติดกับไอ้เพชรมาตลอดตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมสองคนนี้ถึงคบกันมาได้นานขนาดนี้ผู้หญิงคนที่นั่งตรงหน้าผมเป็นคนที่ใจกว้างและเปิดใจยอมรับตัวตนของคนอื่นได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลย พวกเราไปเลือกชมรมกันเถอะเพื่อเผลออาจจะรู้ได้ว่าพี่พลายอยู่ชมรมไหนจะได้ให้เพลงมันตามไปอยู่ใกล้ๆส่งเสริมก็ดีจังนะครับวิวถึงจะรู้สึกแปลกๆที่ถูกพวกมันจับได้เรื่องพี่พลายก็เถอะแต่ทำไมตอนนี้มาถึงรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูกแบบนี้นะไม่คิดไม่ฝันเลยว่าสังคมของนักศึกษาในมหาลัยมันจะเปิดกว้างและเจอผู้ดีๆแบบนี้ กูว่าคนจากพี่พลายไม่น่าจะเป็นคนชอบเล่นกีฬาหรอกนะดูแล้วน่าจะเป็นพวกสายใช้สมองมากกว่าพวกใช้กำลังอะไรเงี้ย หรือไม่ก็อาจจะอยู่ในชมรมที่บ้าๆบอๆไปเลยไงมึงคิดว่าไงวะพุทธ มึงว่าพี่มึงน่าจะอยู่ชมรมไหนอ่ะ กูไม่รู้หรอกเพชร ปกติพี่กูคุยกับกูที่ไหนล่ะ ยิ่งเรื่องส่วนตัวแบบนี้ยิ่งไม่เคยบอกเข้าไปใหญ่ เฮ้ยอย่างนี้แม่งยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีกนะมึงแค่ชมรมในมหาลัยเนี่ยก็เกินร้อยแล้วแถมบางชมรมนี่ยิ่งแล้วใหญ่ไม่เปิดรับน้องปีนี้ด้วยอย่างชมรมถ่ายภาพเนี่ยพวกพี่มันจะคัดเด็กเข้ากันเองอ๋อชมรมของไอพี่แมงป่องสินะ อินดี้ขนาดบังคับให้ไอหินเป็นสมาชิกไปแบบงงๆ กูว่านะเพลงมึงเลือกชมรมที่มึงอยากเข้าดีกว่าไหม ไม่ต้องไปตามคนอื่นหรอกยังไงซะตอนนี้มึงก็ได้เจอพี่พลายที่หอเกือบทุกวันอยู่แล้วนี่ ก็จริงอย่างที่ไอ้พุทธว่า เอ๊ะเฮ้ยนั่นมัน พี่ป้องกับพี่พายุนี่หว่าโอ้โห ไอพี่พายุมันกับพี่ป้องมันมาในชุดทักซิโด้เลยครับแถมในมือก็ยังมีผ้ากันเปื้อนลูกไม้สีชมพูถือติดมาด้วย เหมือนวาสนาของผมกับพี่พายุมันจะเชื่อมถึงกันไม่ต่างกับกองขี้กับแมลงวันหัวเขียวไอพี่พายุมันเดินตรงปีมาที่ผมโดยรอยยิ้มที่สุดแสนจะคาดเดาได้ผมละกลัวจริงๆเวลาพี่มันทำหน้าเจ้าเล่ห์แบบเนี้ยมันพี่รหัสสุดหล่อมันกำลังวางแผนการร้ายอะไรสักอย่างอีกแล้ว สวัสดีครับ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 พี่พายุพี่ป้องโอ้โห เรียบร้อยกันขึ้นมาเชียวนะพวกมึง หวัดดีหวัดดีถ้าไม่นับเรื่องที่ไอพี่ป้องมันเตะผมจนมาบเกือบแตกวันนั้นพี่มันก็ถือว่า friendly มากเลยนะ ในขณะที่พี่พายุมันเอาแต่หัวเราะ <laughs> ในลำคอแล้วก็จ้องมองมาที่ผมสยองสัสๆเลยรู้สึกได้ถึงลางร้ายกำลังจะเข้ามาประชิดตัวในไม่ช้าเลย เพลง ตกใจอะไรของมึงอ่ะฮะไอเพลงกูแค่จะบอกว่าปีนี้มึงไม่ต้องเข้าหาชมรมอะไรอยู่นะ กูเอาชื่อมึงและไอ้พุทธเข้าชมรมกับกูกับไอ้ป้องเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวสิโอ้โหย ถามความสมัครใจกูด้วยครับ อ๋อหรือถ้าพวกมึงอยากจะเคว้งคว้างไม่มีชมรมอยู่ก็ตามใจแล้วกัน แต่คงไม่มีใครกล้ารับมึงเข้าชมรมหรอก เพราะกูส่งอีเมลพร้อมถ่ายรูปมึงสองคนไปทุกชมรมแล้ว ว่าห้ามรับเด็ดขาด โอ้ยแบบนี้ก็ได้แล้ววะหันไปมองหน้าไอ้พุทธด้วยความงงงวย เอาน่าเพลง ปีนี้ชมรมกูกับไอ้พายุโดนบังคับว่าต้องมีสมาชิกอย่างน้อย5 คน ข้อดีของชมรมไอ้พายุคือมึงไม่ต้องเข้าชมรมเลยมึงจะได้มีเวลาว่างเอาไปทุ่มเทกับการซ้อมความสามารถพิเศษไงโอ้พี่มึงคิดถึงกูขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยซาบซึ้งโคตรเลย โอ้ว่าแต่ชมรมของพวกพี่เนี่ยมีสมาชิกกี่คนแล้วเหรอครับ อ๋อดีมึงอย่าบอกนะว่าอยากจะตามพวกกูลงนรกด้วยอะ ตอนนี้นะมีแค่2 คนคือกูที่เป็นรองประธานกับพายุที่เป็นประธานชมรมแล้วตอนนี้ก็มีมึงอีก2 คนเป็นสมาชิกใหม่ไงส่วนอีก2 คนที่เหลือน่ะพายุมันล็อกเอาไว้แล้วละมึงอยากรู้ไหมว่าเป็นใคร อยู่ๆพี่ป้องมันก็ล้วงมือลงไปในกระเป๋ากางเกงแล้วก็ส่งกระดาษรายชื่อให้ผมกับพุทธดู ฮะ นายนาทีกรองกินภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ นายกติกางานดีศิลปกรรมศาสตร์ทัศนศิลป์ นี่มันได้แต่มองหน้าพี่พายุมันแล้วก็กระพริบตาปริบๆถึงจะรู้ว่าพี่พายุจีบไอ้หินอยู่แต่ไม่คิดว่าจะรุกหนักขนาดนี้แถมคนที่ชื่อนาทีจะมีนามสกุลเดียวกับไอ้พุทธด้วยแปลว่านอกจากพี่พายุมันอยากจะช่วยแล้วก็ยังช่วยไอ้พุทธอีกต่างหากเห็นพี่มันไม่ค่อยพูดใครจะไปคิดว่าใส่ใจน้องขนาดนี้นะเนี่ย ก็ตามนั่นแหละตอนนี้ไอ้หมอนั่นมันไม่มีชมรมอยู่หรอกนะ ส่วนมันจะยอมเข้าหรือเปล่าก็อยู่ที่มึงแล้วล่ะไอ้เพลง แต่ยังไงซะเพื่อนมึงก็หนีกูไม่พ้นแน่นอน <laughs> ไอ้พี่พายุมันชี้ไปทางพี่พลายที่กำลังเดินลงจากตึกตรงมาทางโต๊ะที่พวกเรานั่งกันอยู่ ตอนนี้กูก็จะไม่รับพวกมึงเข้าชมรมอย่างเป็นทางการหรอกนะจนกว่ามึงจะทำภารกิจบางอย่างให้กูก่อน โอ้ยนอกจากจะบังคับแล้วก็ยังเสือกตั้งเงื่อนไขไปอีกไม่เข้าได้ไหมวะชมรมพี่มันเนี่ย ภารกิจที่กูจะส่งมึงไปทำก็คือ ให้มึงกับไอ้พลายเอาของในชมรมไปขายให้กับอาจารย์ตามคณะต่างๆและบรรดาเด็กนักเรียนที่เข้ามาชมงานโอเพ่นเฮาส์ทั่วทั้งมหาลัย ส่วนภารกิจของมึงพุทธคือไปทำยังไงก็ได้เพื่อดึงคนเข้ามาในงานชมรมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ว่าแต่ชมรมของพี่มันคืออะไรเหรอครับ ไอ้พุทธมันถึงขั้นเหงื่อตกเลยเหรอวะสาธุขออย่าให้พวกผมต้องออกไปเร่ขายของแปลกๆอีกเลยนะเอ้า นี่มึงก็ยังไม่รู้อีกเหรอว่ากูเคยใบ้ไปทีนึงแล้วนะชมรมที่พวกมึงกำลังจะเข้าคือชมรมขนมตะวันตกและศิลปะการแต่งหน้าเค้กยังไงล่ะฮะ เดี๋ยวนะ นี่กูฟังผิดไปหรือเปล่ามองมุมไหนไอพี่รหัสผมคนนี้ก็ไม่น่าจะมีมุมหวานแหววสักขนาดนี้หรือเปล่าวะเนี่ยแต่เอ๊ะ ถ้าผมจะไม่ผิดครั้งแรกที่เจอพี่มัน มันก็กำลังทำคัพเค้กนี่หว่าแถมยังอร่อยซะด้วยสิ เอาตามนั้นแหละคราวนี้พวกมึงทุกคนก็ต้องมาช่วยกูจัดร้านกันก่อนเลยไอพี่พายุมันชี้มาที่พวกเราทุกคน แม่งโคตรเผด็จการเลยอะแล้วปฏิเสธพี่มันได้ไหมไม่ได้หรอกเดี๋ยวเกิดพี่มันองค์ประทับแปลงร่างเป็นซาตานจะพากันตายห่ากันหมด สุดท้ายแล้ว พวกผมก็ต้องเดินตามพี่มันมาแถวตึกคหกรรมจนได้รถหกล้อมาจอดรอแรงงานทาสอย่างพวกเราก่อนแล้วครับ แค่เห็นโต๊ะเก้าอี้ที่พี่มันเอามานี่ชมรมอื่นตายห่าไปเลยจะหรูไปไหนวะเนี่ยโดยเฉพาะดอกกุหลาบหินในกระถางเล็กๆไม่ต่ำกว่า100 อันได้มั้งนี่อย่าบอกนะครับว่าพี่มันเอามาเพื่อสื่อความหมายถึงไอ้หินมันอะไรจะทุ่มเทปานั้นป๋ามาก เดี๋ยวพวกมึง ช่วยกันจัดโต๊ะเก้าอี้ลงบนลาเลยนะ ว่าจบพี่พายุมันก็เดินเข้าไปจัดข้าวของตู้อบขนมนมเนยภายในซุ้มอย่างเร็วรี่ ส่วนพี่ป้องกับพี่พลายมันก็กำลังช่วยกันแกะกล่องอะไรสักอย่างที่แพ็คมาอย่างดีเพียงแค่หยิบออกมาที่ตู้โชว์เท่านั้นแหละไอ้สองสาวมาถึงกับตาลุกวาวน้ำลายหยดแหม่ๆเลย เดี๋ยวถ้าจัดเสร็จแล้วใครอยากจะเอาอะไรให้กินก็หยิบไปเลยนะถือว่าพี่เลี้ยงขอบคุณที่มาช่วย นี่พี่พายุทำเองหมดเลยเหรอคะโดยเฉพาะตู้นี้คือแบบน่ากินมากวิวกับก้อยมันชี้ไปที่ตู้ที่มีพวกแพนเค้กและขนมที่ทำมาจากเนยถั่วเรียงรายโชว์อยู่เออฮะ ทำเองทั้งหมดเลยโดยเฉพาะตู้นั้นเป็นขนมที่คนพิเศษของพี่ชอบนะ รอยยิ้มที่ไม่น่าเชื่อมันปรากฏบนใบหน้าของไอ้พี่พายุที่แทบจะไม่ยอมยิ้มให้ใครเห็นเลยสักครั้ง แถมแค่มองดูก็รู้แล้วครับว่าพี่มันกำลังให้ใจกับคนนี้ไปหมดแล้ว อุ้ย อ่อนโยนเวอร์กูละอายแทนพวกมึงจริงๆเลยเอ๊ะเดี๋ยวนะ หรือว่าจริงๆแล้วไอ้พายุไอ้พี่พายุมันคือ มีคนเดียวในโลกนี้ที่รู้ว่าหินมันชอบกินอะไรและคนที่ไอ้หินมันรักก็กำลังซ่อนตัวอยู่ในมหาลัยนี้ด้วย ตรงนี้เสร็จแล้วล่ะที่เหลือก็แค่เพลงกับพลายพวกมึงสองคนต้องขายขนมให้มากที่สุดเข้าใจไหม วันนี้ยอดขายของชมรมเราต้องขึ้นอันดับหนึ่งให้ได้เพื่อต่อย้ำให้รู้ว่าถึงสมาชิกจะน้อยแต่คุณภาพสูงแค่ไหนโอ้ยทั้งหมดทั้งมวลคือพี่มันแค่อยากจะเอาชนะคนอื่นสินะเอาเถอะอย่างน้อยผมก็ถือว่าได้กำไรที่ได้ไปไหนต่อไหนกับพี่พลายสองคนแบบนี้ แต่ความชิบหายมันยังไม่จบเมื่อไอพี่พายุมันกวักมือเรียกผมกับพี่พลายให้เดินเข้าไปหากันแล้วก็รื้อลงไปที่กระเป๋าใบใหญ่หยิบเสื้อออกมาสองตัวเป็นกั๊กเสื้อสูทแขนกุดสีแดงยังกับหลุดมาจากซีรีส์รักวุ่นวายของเจ้าชายกาแฟ ที่โกงยูเป็นพระเอกเลยว่ะส่วนไอพี่พลายไม่รู้ไปโดนบังคับอีท่าไหนมาไม่เถียงซะแอะผิดปกติวิสัยสุดๆและก็ไม่ใช่แค่นั้นเมื่อไอพี่ป้องเฮียประเดินจูงจักรยานสามล้อถีบประดับประดาไปด้วยดอกไม้นานาชนิด แล้วก็ยังติดป้ายชมรมเอาไว้ที่ท้ายรถด้วยกูถีบจักรยานไม่เป็นนะพายุ พี่พรายมาหันไปพูดกับเพื่อนสนิทแบบหน้ายี่ยับเชียวขมวดคิ้วซะจนแทบจะเป็นหมาพิษบูอยู่แล้วถ้าแยกเขี้ยวขย้ำคนตรงหน้าได้พี่มันคงทำไปนานแล้วล่ะ ใครบอกให้มึงถีบไอ้พลายนู่นสารถีของมึงอยู่นั่นไงให้ไอ้เพลงมันเป็นคนถีบส่วนมึงก็นั่งสบายๆขายขนมไปนั่นแหละ พี่พลายมันหันมามองหน้าผมแล้วก็ถอนหายใจออกมานิดหน่อย กูไม่อยากให้มันเหนื่อยอะพายุ What ขอแค่ขี้หูแป๊บ ตกลงนี่ผมกำลังหูฝาดอยู่หรือเปล่าวะ ที่อยู่ๆพี่พลายพูดแบบนี้ต่อหน้าคนอื่น แต่ที่น่าถีบที่สุดก็คือเหล่าบรรดาแรงงานที่หยุดกึกตัวแข็งเตรียมฟังสิ่งที่พี่มันกำลังจะพูดต่อ แต่แดดมาร้อนนะพายุเชดมีห่วงผัวเข้าไปอีก เรื่องนั้นไม่มีปัญหา ไอพี่พายุมันก็ลงไปหยิบร่มผ้าแพรของดีอำเภอบ่อสร้างจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นมายัดใส่มือพี่พลายถ้าห่วงมันขนาดนั้น กลัวมันร้อนมันก็กางร่มให้มันก็แล้วกัน สุดติดมาก พี่รหัสกูวางแผนมาเพื่อกูโดยเฉพาะเลยสินะ ไม่เป็นไรครับพี่ ถ้าเพื่อพี่พลายเหนื่อยกว่านี้ผมก็ยอมแล้ว ก็อยากจะมีมุมหวานกับพี่มันบ้างอะแต่ทำไมไอ้พวกตัวเสือต้องหันควับมามองกันหมดเลยล่ะเนี่ย เพลงพรายกูเอาขนมขึ้นรถไว้ให้หมดแล้วนะ เดี๋ยวพวกมึงออกไปทำงานกันได้เลย ไอพี่ป้องมาเดินกลับมาบอกผู้ผมทั้งคู่ งั้นไปกันเลยไหมครับ พี่พาย ผมเอื้อมมือไปดึงร่มพี่พลายกำเอาไว้แน่น ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าหน้าพี่มันแดงผิดปกติ แถมยืนตัวแข็งไม่ยอมก้าวตามมาสักทีจนต้องดึงข้อมือพี่มันให้เดินตามผมมา เฮ้ย ไอ้เพลง ไปขายขนมเค้กนะเว้ย ไม่ใช่มัวแต่ไปขายขนมจีบ ไอ้กราฟไอ้เวนสภาพผมกับพี่พรายตอนนี้เหมือนเจ้าบ่าวกำลังถีบรถพาเจ้าสาวออกมาเที่ยวเลยว่ะ ตลอดระยะทางที่ปั่นกันมา ก็มีน้องนักเรียนและนักศึกษาต่างคณะโบกมือเรียกอยู่ตลอด ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อขนมหรอกนะครับ ขอถ่ายรูปกันเสียมากกว่า ใครซื้อขนมตอนนี้เรามีบริการป้อนถึงปากเลยนะครับ เสกิร้องดังขึ้นทันทีที่พี่พรายพูดจบขนมขายดีไปเทน้ำเทท่า ส่วนใบปลิวแนะนำชมรมก็แทบจะหมดภายในพริบตา ใจจริงอยากจะป้อนขนมให้พี่พลายกินมากกว่าสาวๆพวกนี้ซะอีก ตั้งแต่ออกมาแทบจะนับคำที่พี่มันพูดกับผมได้เลย ขนมหมดแล้วว่ะพี่ เดี๋ยววนกลับไปเอาที่ชมรมมาเพิ่มก็แล้วกัน มับ ไปพักตรงนั้นก่อนนะเพลง มือของพี่ไพรเอื้อมมาจับบ่าของผมแล้วชี้ไปที่สาดน้ำหลังตึกคณะเกษตร หลังจากจอดรถใต้เงาต้นไม้ใหญ่ พี่มันก็ส่งน้ำมาให้ผมขวดหนึ่ง ในหรือเปล่าเพลง ยังไม่ต้องรีบกลับไปที่ชมรมหรอกมานั่งตรงนี้สิ พี่พลายขยับตัวไปชี้ที่เบาะด้านข้าง เรียกให้ผมมานั่งด้วย วันนี้พี่พลายแปลกชะมัดญาติ จนผมต้องลงจากรถแล้วก็ตามไปนั่งด้วย มือขาวหยิบผ้าเช็ดหน้ามาซับเหงื่อให้เริ่มซึมออกมาตามผิวหนังจากความร้อน และความล้าที่ถีบจักรยานมาเป็นชั่วโมงให้ผม อย่างที่ไม่คิดไม่ฝันว่าพี่มันจะทำ สายตาของเราทั้งคู่กำลังจ้องมองกันอยู่ไม่ห่าง ผมจับไปที่มือพี่พลายที่กำลังเช็ดหน้าผมอยู่มากำเอาไว้แน่น ตอนนี้อยากจะบอกความรู้สึกทั้งหมดที่ผมมีออกไปดังๆ ว่าชอบพี่พลายมากแค่ไหน แต่พอจะขยับปากก็เป็นพี่พลายก็โน้มหน้าเข้ามาจูบผมซะเอง เพลง มึงอย่าเพิ่งหมดหวังกับกูนะ ต่อไปมึงอาจจะต้องเจ็บมากกว่านี้ก็ได้ ถ้าได้รู้ว่ากูผ่านอะไรมา น้ำตาของพี่พลายมันไหลลงมาที่แก้มจนต้องเอื้อมนิ้วไปปาดเอาไว้ ต่อให้พี่จะผ่านอะไรมา มันก็เป็นแค่อดีตเท่านั้น แล้วเมื่อไหร่พี่จะเริ่มเปิดใจเริ่มต้นใหม่กับผมสักที พี่พลายมันไม่ตอบอะไรเลย นอกจากซบหน้ามาบนไหล่ผมเงียบๆเท่านั้น สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio